ในวันที่ 17 เมษายน ปีพุทธศักราช 2557 บิลลี่ถูกทำให้สูญหาย แต่การทำให้คนเช่นเขาหายไปได้ในทางกายภาพ กลับทำให้เขาดำรงอยู่อย่างจริงแท้และเด่นชัด งานเขียนของบิลลี่ พอละจี รักจงเจริญ เป็นบันทึกประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของบางกลอย คำว่าบางกลอยมาจากเมื่อสมัยที่พม่ามาตีประเทศไทย ทำให้คนกะเหรี่ยงที่อยู่บริเวณนี้ถูกพม่าไล่ฆ่า ต้องหลบหนีอยู่ตามป่าตามเขาและในถ้ำ พวกเขาไม่สามารถทำมาหากินได้ ต้องอดอยากไม่มีข้าวกิน จนล้มตายลงเป็นจำนวนมาก คนที่รอดตายนั้นคือคนที่กินหัวกลอยและพืชอื่นๆ ที่อยู่ในป่าเป็นอาหาร กลอยเป็นพืชเถาล้มลุก ว่ากันว่าในสมัยสงครามโลกที่ผู้คนหลบหนีไปซ่อนตัวในป่า กลอยเป็นอาหารหลักอีกชนิดหนึ่งนอกเหนือจากข้าวที่พกติดตัวไป ต้นกลอยหลากหลายพันธุ์ขึ้นตามป่าเบญจพรรณทั่วไป ก่อนกินต้องหมักล้างสารพิษไดออสคอรินให้ออกจนหมด มิฉะนั้นจะเป็นอันตรายได้ มีตำนานเล่าว่ามีคนอยู่คนหนึ่ง ขณะหนีพม่านั้น เขาต้องหาหัวกลอยกิน และไปเจอกับกลอยเถาหนึ่ง มีขนาดใหญ่เท่ากับ3คนโอบ หัวของกลอยเถานี้เป็นสีดำ เมื่อมาทำเป็นอาหาร กินเข้าไปแล้วปรากฏว่าไม่มีใครมองเห็นเขา เขาสามารถหายตัวได้ เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่บริเวณต้นแม่น้ำบางกลอย หรือที่เราเรียกกันว่าบางกลอยบนในปัจจุบัน เมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเช่นนี้ เขาจึงเอากลอยมาตั้งเป็นชื่อแม่น้ำสายนี้ ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าว่า เดิมทีเขาเรียกพื้นที่นี้ว่าบางกลอย แต่คำว่าบางกลอย นั้นมีที่มาเนื่องมาจากคนกะเหรี่ยงพูดไทยไม่ชัด จึงเป็นเหตุให้พูดภาษาไทยหรือเขียนเพี้ยนไป และมีความหมายไม่ตรงจุดมุ่งหมายเดิมที่เขาเรียก หลังจากศึกพม่ายุติแล้ว คนกะเหรี่ยงที่อยู่บริเวณต้นแม่น้ำเพชร แม่น้ำบางกลอย ได้กลับมาอยู่และทำไร่ในพื้นที่ต้นน้ำบางกลอย หรือบางกลอยบนอย่างสงบอีกครั้ง หลังจากนั้นชาวกะเหรี่ยงที่อาศัยอยู่บริเวณเขาดอกไม้ หนองปืนแตก วังโวน แม่ขเมย สองพี่น้อง และผู้พล จึงค่อยๆอพยพสู่บริเวณต้นแม่น้ำเพชร ขณะเดินทางนั้น มีบางส่วนได้ตั้งถิ่นฐานระหว่างทาง คือ วงลึกที่เขาเรียกกันในปัจจุบัน ส่วนกลุ่มที่ขึ้นไปอยู่บริเวณต้นแม่น้ำเพชรนั้น เมื่ออยู่ไประยะหนึ่งก็เกิดโรคอหิวาระบาด เป็นเหตุให้คนกลุ่มนี้ อพยพย้ายออกจากต้นแม่น้ำเพชรอีกครั้ง การอพยพครั้งนี้แบ่งเป็น3กลุ่ม กลุ่มหนึ่งอพยพไปอยู่ที่ต้นน้ำบางกลอย กลุ่มหนึ่งอพยพไปอยู่ที่ป่าเดง ป่าละอู แพรกตะตร้อ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งย้ายเข้าไปอยู่ยังฝั่งพม่า เมื่อมีคนจากต้นแม่น้ำเพชรได้อพยพเข้ามาอยู่กับคนบางกลอยแล้ว ชาวบางกลอยจึงมีจำนวนเพิ่มขึ้น แต่พวกเขาก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ในเวลาต่อมามีคนทางอุ้มผาง จังหวัดตากหลงทางเข้ามาในพื้นที่ และมาอาศัยอยู่กับคนบางกลอย เขาเป็นลูกครึ่งไทยกับกะเหรี่ยง พูดได้ทั้งภาษาไทยและกะเหรี่ยง คนบางกลอยจึงเรียกชื่อเขาว่านายเลองอ นายเลองอแต่เดิมมีเมียและมีลูกหนึ่งคนที่อุ้มผาง แต่เขาถูกโจรขโมยช้างจับตัวมา ใช้ให้มีหน้าที่กลบรอยช้างไม่ให้คนอื่นเห็น ถ้าเขาไม่ยอมไปกับโจรพวกนั้นก็จะถูกฆ่า นายเลองอได้หลบหนีจากโจร เมื่อพวกเขาเดินทางมาถึงบริเวณต้นแม่น้ำภาชี แต่จะกลับบ้านก็กลับไม่ถูก เพราะอยู่ห่างมาก เมื่อได้พบกับคนกะเหรี่ยงบางกลอยบน จึงมาอาศัยอยู่ด้วยกัน จนกระทั่งได้มีเมียใหม่คือนางเพลอเป และมีลูกด้วยกัน8คน ชาวบ้านบางกลอยจึงสืบเชื้อสายมาจากกลุ่มคนที่อาศัยอยู่แต่ก่อนสงครามพม่า กลุ่มคนที่ย้ายมาจากต้นน้ำเพชร และตระกูลของนายเลองอกับนางเพลอเป รวมทั้งหมด7ตระกูลใหญ่ ซึ่งล้วนเป็นคนดั้งเดิมในประเทศไทย เช่น เคจี ทูเลอ ลาเต้ กาโด แกรโบ เป็นต้น ในสมัยนั้นเอง อังกฤษได้เริ่มเข้ามายึดครองพม่า พม่าตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ และเริ่มมีการสำรวจอาณาเขต เพื่อปักปันดินแดนระหว่างสยามกับอังกฤษ ในสมัยรัชกาลที่ 4 ปีพุทธศักราช 2407 ชาวกะเหรี่ยงบางส่วนที่ไม่ยอมตกอยู่ในการปกครองของอังกฤษ ได้ขอย้ายเข้ามาอาศัยอยู่ในฝั่งไทย สำหรับพื้นที่ต้นแม่น้ำเพชรกับแม่น้ำบางกลอย ก็มีการขึ้นไปปักเขตแดนเหมือนกัน มีคนไทยกับฝรั่งขึ้นไปปักหลักเขต หลักปักเขตที่ต้นแม่น้ำเพชร อยู่บริเวณเนินเขา 1,000 ฟุต ซึ่งทางกะเหรี่ยงเรียกว่าปอแม่ละถุ เป็นเขาอยู่ระหว่างไทยกับพม่า ส่วนหลักปักเขตที่ต้นแม่น้ำบางกลอย อยู่บริเวณเนินภูเขาหิน หรือที่ทางกะเหรี่ยงเรียกว่ากระจือลือ เมื่อคนไทยขึ้นไปปักปานเขตแดนที่ต้นแม่น้ำบางกลอยนั้น ก็เกิดหลงทางขึ้น พวกเขาต้องอดข้าวและอาหาร พอดีวันนั้นนายเลืองงอไปตกปลาจึงได้พบกับคนกลุ่มนี้ คนไทยกลุ่มนี้จึงตามนายเลืองงอไปที่บ้าน นายเลืองงอได้ให้ข้าวให้ปลากินจนอิ่ม จากนั้นคนไทยกลุ่มนี้จึงเดินสำรวจพื้นที่ที่นายเลืองงออยู่ และพูดขึ้นมาว่า บริเวณจุดนี้เราจะตั้งให้เป็นใจกลางของโลก หรือใจกลางของแผ่นดิน คนไทยกลุ่มนี้บอกกับนายเลองอว่า เราจะทำหนังสือรายงานส่งไปยังพระราชวัง จากนั้นเขาจึงทำการวัดและปักหลัก หลักที่พวกเขาปักนั้นเป็นเหล็ก เขาได้ปักหลักไว้เป็นสัญลักษณ์ว่า บริเวณนี้คือใจแผ่นดิน คนกะเหรี่ยงส่วนใหญ่ที่อยู่บริเวณต้นน้ำบางกลอย จะเคร่งครัดในวัฒนธรรมและประเพณี ซึ่งแตกต่างกันแต่ละความเชื่อที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ การประกอบพิธีกรรมทางความเชื่อที่บางกลอยบน ยังมีพิธีมนุโค ลักษณะเหมือนกับกะเหรี่ยงที่มอทะกับเลตองคูที่อำเภออุ้มผาง จังหวัดตาก สถานที่ที่คนกะเหรี่ยงบางกลอยบนประกอบพิธีกรรมนั้น มีอยู่หลายแห่ง แต่ที่ปรากฏเด่นชัดก็คือพื้นที่บริเวณใจแผ่นดินนี้เอง ตอนที่พวกเขายังอยู่ที่บางกลอยบนนั้น ลานประกอบพิธีจะมีเจดีย์ต้นไทรหนึ่งต้น ต้นไทรนั้นมีสัตว์นานาชนิดมาอาศัยอยู่ นอกจากนี้พวกเขายังเลี้ยงปลาไว้หนึ่งวัง สัตว์เหล่านี้พวกเขาจะไม่ทำร้ายหรือกิน ถ้าจะกินก็ต้องหาจากที่อื่น เวลาประกอบพิธีเขาจะไม่กินเนื้อสัตว์ใดๆ และไม่พูดคำหยาบคายบริเวณที่ใกล้กับสถานที่ประกอบพิธี คนบางกลอยบนประกอบอาชีพทำไร่ข้าว ในไร่ข้าวจะปลูกพืชผักแทบทุกชนิดผสมอยู่ในไร่เดียวกันนี้ พวกเขาจึงมีกินตลอดทั้งปี ชีวิตคนกะเหรี่ยงอยู่กันแบบพอเพียงเรียบง่าย ในสมัยก่อน พวกเขาจะลงไปซื้อของปีละ 1-2 ครั้งเท่านั้น สิ่งที่เขาซื้อนั้นก็จะเป็นพวกเครื่องมือที่ใช้ในการทำไร่และเกลือ เมื่อกาลเวลาผ่านไปนานๆเข้า คนไทยที่อยู่ข้างล่างจึงรู้จักคนบางกลอยเพิ่มขึ้น และคนไทยที่อยู่ในเมืองได้ขึ้นไปเยือนพวกเขาเป็นช่วงๆ ดังที่บันทึกไว้ได้ต่อไปนี้ ครั้งที่ 1 เมื่อปีพุทธศักราช 2514 มีการแจกเหรียญชาวขาว ซึ่งรัฐออกให้เมื่อปีพุทธศักราช 2512 ครั้งที่ 2 ปีพุทธศักราช 2515 ในอำเภอถวันขึ้นไปมวลชนสัมพันธ์ ครั้งที่ 3 เมษายน ปีพุทธศักราช 2520 แม่ทัพทวีป สุวรรณสิงห์ขึ้นไปมวลชนสัมพันธ์ ครั้งที่ 4 กรกฎาคม พุทธศักราช 2520 ตชด.ค่ายนเรศวร ซึ่งเป็นตำรวจพลร่ม มีเฮลิคอปเตอร์นำทีมชื่อรหัสเสือดำ1และม้าขาว ขึ้นไปให้ยาช่วยเหลือชาวบ้านที่เจ็บป่วยจากการระบาดของโรคหัดเยอรมัน ครั้งที่ 5 มีทหารและตชด.ขึ้นไปตรวจพื้นที่จำนวน 120 นาย ครั้งที่ 6 ปีพุทธศักราช 2531 มีการสำรวจทะเบียนราษฎรชาวขาว ครั้งที่ 7 ปีพุทธศักราช 2535 ยุทธการบางกลอย ครั้งที่ 8 ปีพุทธศักราช 2537 สมเด็จพระเทพเสด็จไปปงลึกครั้งแรก ครั้งที่ 9 ปีพุทธศักราช 2539 มีการอพยพชาวบ้านบางกลอย มีการเจรจากันที่บางกลอยบน ครั้งที่ 10 เดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายน ปีพุทธศักราช 2540 มีการยกย้ายชาวบ้านลงมาสร้างบ้าน และมีการเผาบ้านในสุนีกวาปุกับในหมีต้นน้ำเพชร เป็นการเผาครั้งแรก ในพอบัวศรีถูกพาลงมาโดยเฮลิคอปเตอร์ ทหารได้ไปส่งที่จังหวัดราชบุรี แต่ความจริงเขาเป็นคนบางกลอยบน จึงย้ายกลับมาอยู่ที่หมู่บ้านบางกลอยล่าง เขาบอกว่าเพื่อไม่ให้เสียชื่อคนบางกลอย เพราะเขาเป็นคนบางกลอย ก็จะอยู่กับบางกลอยตลอดไป ในช่วงท้ายของบันทึก บิลลี่รีบเร่งจดเหตุการณ์ไว้เพียงคร่าวๆ และมีตัวเลขครัวเรือนของบางกลอยล่างไว้ดังนี้ คนที่มีที่อยู่อาศัยและที่ทำกิน 39 บ้าน คนที่มีที่อยู่อาศัยแต่ไม่มีที่ทำกิน 5 บ้าน คนที่ไม่มีที่อยู่อาศัยแต่มีที่ทำกิน 1 บ้าน คนที่ไม่มีที่อยู่อาศัยและไม่มีที่ทำกิน 71 บ้าน เขายังไม่เคยมีโอกาสส่งชิ้นงานใหม่ที่มีรายละเอียด ความเชื่อมโยงของแต่ละเหตุการณ์และเรื่องราวต่อมา รวมถึงบทสรุปตามที่ตั้งใจไว้ให้อ่าน
บันทึกประวัติศาสตร์กะเหรี่ยง เพื่อลูกหลานคนกะเหรี่ยง บาย จอกิบู